เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมนี่เนาะ สำหรับข้าวเหนียวนาปังนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือ ซี พี ตองแปดครับผมพี่น้องครับนี่ ปุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ เข้ามาเบิ่งแปลงสาธิตนะครับหรือว่าแปลงทดลองอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เป็นเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ กับข้าวเหนียวนาปังนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นข้าวเหนียว ที่มีลักษณะเป็นเปลือกเมล็ดสีขาวครับพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือ ซี พี ตองแปดครับซึ่งตอนนี้มีอายุ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อแล้วครับได้เวลาในการสิเก็บเกี่ยวแล้ว เฮาสิสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับเห็นบ่ เอ่อลักษณะของ ห่วงนี่ครับนี่ ทั้งใหญ่แล้วก็ยาวครับพี่น้องครับนี่ทั้งใหญ่แล้วก็ยาว นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนี่ยังดกอีกต่างหากนะครับผม นี่ใบธงสังล่างเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เอาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกัน พร้อมกับการแพนกล้องไปเรื่อยๆครับผมนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้จากการที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ ผลปรากฏว่ากลิ่นหอม จากเขานี่หอมห่วยขึ้นมา ตำดังเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ซี พี ตองแปดของเรานะครับผม ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปังครับพี่น้องครับนี่ซึ่งมี ลักษณะ ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของเมล็ดนะครับ มีการจับ มีลักษณะของ รวงนะครับรวงใหญ่รวงยาวครับพี่น้องครับ ห่วงใหญ่แล้วก็ห่วงยาวครับผม แล้วก็เมล็ดจับกันถี่เลยทีเดียวครับผมนี่เห็นไหม จับกันถี่เลยทีเดียวครับผม นี่ครับพี่น้องครับเอา มาเบิ่งนะครับทั้งได้ก็แล้วแต่ครับบ่มีการตัดต่อครับพี่น้องครับนี่ งามคักปันยังครับผมนี่เนาะ นี่นะครับแล้วก็แตกกอได้ดีครับพี่น้องครับนี่ นี่ ซึ่งลักษณะของการออกห่วงนี่ สิออกห่วงอยู่ใต้ ใบธงครับพี่น้องครับ ใบธงบักเง่ครับสังหลางอยู่นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับผมนี่เนาะ อืม นี่ครับ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของผลผลิตนะครับ อย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับ หนึ่งตันต่อหนึ่งไร่นะครับ ถือว่าขี้ไล่สุดนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับผม เป็นข้าวเหนียวนะครับที่สามารถ ทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ ทุกฤดูกาลนะครับ และนอกจากนั้นยังเป็นข้าวเหนียว ที่พอนึ่งแล้วมีลักษณะอ่อนเหนียวนุ่มนะครับผมนี่เนาะ ซึ่งเหมาะกับพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ ผู้ที่ สิเฮ็ดนาปังนะครับ หรือว่าเฮ็ดช่วงหน้าปีก็ได้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอานี่ก็เลยมาให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับ นี่ลักษณะของใบธงครับสร้างล้างอยู่นี่เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับสำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาสำหรับ ตอนเกี่ยวนะครับก็จังสีมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพิกัดอยู่หม่องนี้คือ อยู่บ้านโคกรามท่าสำล้านครับผมนี่เนาะ ทั้งนี้นะครับผมเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เอาละสำหรับท่านใด อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้ครับผมเพื่อสิเอาเพจพันธุ์เนาะ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เบิ้งครับพี่น้องครับนี่ ห่วงทั้งใหญ่ห่วงทั้งยาวแล้วก็จับกันทีปัญญังครับซ่อนกันดีครับปัญญังครับผมนี่ เอาครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวัจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับ ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ ใหญ่ยาวนะครับแล้วก็ละแงะจับทีเลยทีเดียวครับผม ซี พี ตองแปดครับ